ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาอยู่ที่ สวนนะครับสวนสวนพืชผักปลอดสารพิษนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับอยู่ในช่วงออกพรรษาออกพรรษาลาพระเจ้าเนาะอยู่ในช่วงกฐินพี่น้องที่เคารพครับ เพราะว่าโครงการเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าไร่นาผสมผสานปัจจุบันนี้เริ่มนะครับ เริ่มมีคนนิยมชมชอบเริ่มมีคนทำเยอะขึ้น ฉะนั้นบรรยากาศแบบนี้ที่ผมมาถ่ายทำคลิปตัดต่อนี้ ได้รับ ความเอื้อเฟื้อสถานที่จากเจ้าของโดยตรงนะครับโดยตรงเลยพี่น้องจะเห็นนะครับผักที่เป็นกระถางกระถางอยู่ตัวนี้นั้น เป็นผักหอมนะครับเพราะว่าบ้านเฮาว่าผักบัวไป ผักบัวก็มีหลายสายพันธุ์พี่น้องที่เคารพครับแต่ผมจะให้ทางทางเจ้าของสวนได้พูดให้แต่วันนี้เขายังมีนั่นอยู่นะครับวันต่อไปเราจะถ่ายทำเป็นช่วงๆเป็นตอนๆไป นะครับซึ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมนี่คือเขาพร้อมที่จะจำหน่ายให้แม่ค้านะครับหรือให้ลูกค้าทางออนไลน์นะครับติดต่อเข้ามาทางเบอร์ผมทางเพจผมก็ได้นะครับแค่นี้ก็สุขใจแล้วนะครับประการสำคัญนะครับความรู้ความสามารถที่ผมพูดได้ประติดประต่อขนาดนี้ต้องขอบคุณบอสนะครับบอสผู้มีความเอื้ออาทร บอสผู้มีใจจิตเมตตาบอสผู้มีบารมีบุญสูงมากนะครับผมจะไม่ลืมนะครับไม่ลืมเลยถึงอาจจะเป็นเสี้ยววินาทีเล็กๆแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงแต่ผมจะมาต่อยอดตามที่บอสพูดนะครับ กระถางกระถางที่ที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ยครับเป็นกระถางต้นบัวทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องจะเห็นความสวยงามบริเวณนี้สวยจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นไร่อินทรีย์ผักปลอดสารพิษ ผักหอมนี้เราใช้ประกอบอาหารได้ทุกชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับอืมเพราะว่าคนไทยเรานั้นรับประทานอาหารสามมื้อด้วยกันเริ่มจากมื้อท้ามื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นนะครับฉะนั้นผักหอมผักบัวเลยนะครับสามารถที่จะไปประกอบอาหารได้เลยจะสวยมากนะครับจะสวยมากสวยจริงๆด้วยตามที่เราเห็นนี่นะครับมีเจ้าของสวนอยู่นู้นปลายๆนะครับปลายๆคนละวันหลังนะครับจะให้ท่านนั้นได้ออกมาออกแสดงออกคลิปนะครับวันนี้ <laughs> มือใหม่หัดทำอยู่นะครับมือใหม่หัดขับพูดได้ง่ายครับการตัดต่อวิดีโออาจจะไม่สมบูรณ์นะครับอาจจะไม่สมบูรณ์หรือคำพูดคำจาผมนั้นอาจจะละเมิด อาจจะละเมิดไปนิดหน่อยต้องขอกราบประทานอภัยมาด้วยความเคารพพี่น้องที่เคารพครับ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับผู้ชมหรือว่าผู้ติดตามทั่วประเทศนะครับขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลขอให้พี่น้องที่ดูคลิปผมให้มีความสุขมีความเจริญให้รุ่งให้เรืองขอบคุณมากสวัสดีครับ